วันอังคารที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สภาเกษตรกรจังหวัดสตูล ได้รับเรื่องร้องทุกข์จากนายชัยยา ฤทธิเดช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งบุหลัง อำเภอทุ่งหว้า จังหวัดสตูล เนื่องจากพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลทุ่งบุหลัง อำเภอทุ่งหว้า ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมงเป็นหลัก และได้รับความเดือดร้อนจากการเดินเรือเข้าออกชายฝั่ง และเกิดอุบัติเหตุทางน้ำบ่อยครั้งในช่วงค่ำคืน เนื่องจากไม่มีทุ่นเครื่องหมายการเดินเรือในร่องน้ำ รวมถึงร่องน้ำคลองมะหงังมีความตื้นเขิน ทำให้การเดินเรือเข้าออกยากลำบากมาจนถึงปัจจุบัน วันพุธที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สภาเกษตรกรจังหวัดสตูล ได้จัดประชุมสภาเกษตรกรจังหวัดสตูล ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีระเบียบวาระการประชุม เรื่องพิจารณาและแก้ไขปัญหา ความเดือดร้อนของชาวประมง ที่ประสบปัญหาการเดินเรือในร่องน้ำคลองมะหังเกิดการตื้นเขิน ที่ประชุมมีมติเห็นชอบ มอบหมายให้สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสตูล ดำเนินการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อช่วยดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าว ให้กับพี่น้องเกษตรกรต่อไป วันพฤหัสบดีที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสตูล ได้เข้าพบนายจรัญดำเนินผล ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนา และบำรุงรักษาทางน้ำที่ สาม เพื่อหารือแนวทางการแก้ไขปัญหา ความเดือดร้อนของเกษตรกรผู้ประกอบอาชีพประมงชายฝั่ง ที่ใช้เส้นทางการเดินเรือสัญจรเข้าออกชายฝั่ง เพื่อออกไปจับสัตว์น้ำ ซึ่งประสบปัญหาร่องน้ำเกิดการตื้นเขิน พร้อมทั้งได้ยื่นหนังสือผลักดันข้อเสนอการแก้ไขปัญหาดังกล่าว มายังสำนักงานพัฒนาและบำรุงรักษาทางน้ำที่ สาม เรียบร้อยแล้ว เพื่อรับข้อเสนอของสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสตูล ไปดำเนินการขุดลอกร่องน้ำดังกล่าวต่อไป วันจันทร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สภาเกษตรกรจังหวัดสตูล ได้ลงพื้นที่ร่วมกับนายธวัชเกิดเมฆ หัวหน้างานพัฒนาและบำรุงรักษาทางน้ำ สำนักงานพัฒนาและบำรุงรักษาทางน้ำที่ สาม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งบุหลัง และเกษตรกรผู้ประกอบอาชีพประมง เพื่อสำรวจสภาพปัญหา และหารือร่วมกันถึงแนวทาง ในการดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน ของเกษตรกรผู้ประกอบอาชีพประมงชายฝั่ง ซึ่งจากการหารือร่วมกันในครั้งนี้ สำนักงานพัฒนาและบำรุงรักษาทางน้ำที่ สาม ได้แจ้งถึงความคืบหน้า และความพร้อมของการจะดำเนินการตามแผนงานโครงการ ในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อดำเนินการขุดลอกร่องน้ำคลองมะหงัง ให้เรือสามารถใช้เป็นเส้นทางสัญจรเข้าออก ได้อย่างสะดวกรวดเร็ว และมีความปลอดภัยต่อไป วันอังคารที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สภาเกษตรกรจังหวัดสตูลบูรณาการร่วมกับสำนักงานพัฒนาและบำรุงรักษาทางน้ำที่สาม
การที่พี่น้องได้รับ คือพี่น้องเราทุกคนนะครับที่ได้ที่มี คือที่ ตามยาหุ้นรัฐบาลที่
และองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งบุหลัง
สถานการณ์ที่ที่เป็นแปลงฉุกเฉิน
จัดทำเวทีรับฟังความคิดเห็น
ซึ่งวันนี้แล้วมีตำแหน่งที่
แนวทางการดำเนินการขุดลอกร่องน้ำคลองมะหงัง
สามารถทำได้ ช่วยเหลือได้มีตำแหน่งทุนนะครับ
ที่เกิดการตื้นเขิน และไม่มีทุ่นเครื่องหมายบอกพิกัดการเดินเรือ
กำนันว่าจะ หาทางออกปัญหาทางเดิน
ในพื้นที่หมู่ที่หนึ่ง
ที่ถนนใจแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เขาว่า
ตำบลทุ่งบุหลัง อำเภอทุ่งหว้าจังหวัดสตูล
อยากช่วยเหลืออย่างนี้ให้ประชาชน
โดยมีนายชัยยาฤทธิเดช
จากทำลาย
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งบุหลัง
ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่นะครับ
เป็นประธาน
ในการเข้าดำเนินการในพื้นที่ของต่างๆนั้นถ้าเกิดว่า
และมีผู้เข้าร่วมเวทีจำนวน เจ็ดสิบคน
ในพื้นที่ไหนนะครับที่เป็น
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดทำเวทีรับฟังความคิดเห็น
มีส่วนคาบเกี่ยวกับหน่วยงานหน่วยงานอื่นนะครับทางผมเองนะครับแจ้ง
ข้อเสนอแนะ และหลักการในการดำเนินการขั้นตอน
น้องเข้าต่างๆในทางหน่วยงาน
วิธีการขุดลอกร่องน้ำทางเดินเรือคลองมะหงัง
มันจะเข้ามาที่นี้นะครับก่อนจะเข้ามาในการเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ย
ผลจากการจัดทำเวทีได้ข้อสรุปว่า
หนังสือนะครับแจ้งภายในเลขนะครับ ขอบเขตการทำงานเรา
สำนักงานพัฒนาและบำรุงรักษาทางน้ำที่สาม
ก็คือแบบไหน ในการทำงานในการ
จะลงพื้นที่ร่วมกับตัวแทนเกษตรกรผู้ประกอบอาชีพประมงชายฝั่ง
วิธีการในการทำงาน เพื่อไม่ให้มีผลกระทบกับป่าชายเลน
ในพื้นที่หมู่ที่ หนึ่ง
ในการดำเนินการขุดลอกนะครับเดี๋ยวนี้นะครับ
ตำบลทุ่งบุหลัง เพื่อวางแผนในการทำแผนที่พร้อมทั้งชี้แนวเขต
หน่วยงานของรัฐ ทุกหน่วยงานนะผมผมคิดว่าทุกหน่วยงานนะ
บริเวณที่จะดำเนินการขุดลอกร่องน้ำ
ในการเข้ามาดำเนินการในพื้นที่เนี่ย
และจะดำเนินการในช่วงเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สิ่งจำเป็นนะครับ ก็คือการ
เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน
ประชาสัมพันธ์โครงการ
ให้กับผู้ประกอบอาชีพประมงชายฝั่ง ได้ใช้ร่องน้ำดังกล่าว เป็นเส้นทางสัญจรเข้าออกชายฝั่ง ได้อย่างสะดวก รวดเร็ว และมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินต่อไป